สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา วันนี้ยังอยู่ที่โซนผักสลัดอยู่ครับ ช่วงนี้ก็เหมือนกับว่าหมกมุ่นกับผักเลย เพราะว่าผมห่อฝรั่งเสร็จแล้วนั่นเอง ในคลิปนี้ผมจะเพื่อนๆมาดูว่า ลังที่ใช้ปลูกผักสลัดน่ะ ส่วนใหญ่เราก็จะปลูกลังกุ้งกับลังแซลมอน ส่วนตรงนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังครับ คือผมไม่ได้มีลังขายหรอก แต่จะมาเล่าให้ฟังสำหรับเพื่อนๆที่จะปลูก ว่าลังแบบไหน ปลูกไปแล้วเป็นแบบไหน เป็นยังไงจากประสบการณ์ผมทำมาเกือบ4 ปีแล้ว มาเล่าให้ฟังครับ ถ้าเพื่อนๆอยากปลูกยังไง ควรใช้แบบไหน อย่างไรถึงจะดีอ่ะ ขออนุญาตสลับกล้องครับตรงนี้ฟังเป็นแนวทางครับ วันนี้อยู่สวนหลังบ้าน โรงหลังบ้าน โรงผักผมก็ง่ายๆฮะเนี่ย ผมปลูกผักไม่เคยมีการวัดค่าน้ำครับ ปริมาณปุ๋ยผมใส่ไม่ว่าจะเป็น Red Oak Green Oak Finlay หรือว่าผมปลูก 6 อย่างครับ Green Coral Red Coral ใช้ปริมาณปุ๋ยเท่ากันหมดเลย ไม่วัดค่าน้ำลูกสวนก็ไม่ต้องวัดค่าน้ำครับ ยุ่งยาก ใส่ปุ๋ยปลูกรอเก็บใส่ปุ๋ยรอบเดียวครับ แต่ว่าหน้าร้อนดูน้ำหน่อย คลิปนี้ผมมาดูพาเพื่อนๆมาดูว่า ลังแบบไหน เหมาะสำหรับการ ปลูกผักสลัด หลักๆเลยก็คือลังกุ้งกับลังแซลมอน เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า ผักสลัดเนี่ยเขาชอบอะไร เขาชอบอุณหภูมิที่เย็นบ้านเราเมืองร้อนครับ ผมบุรีรัมย์แน่นอนครับ ร้อนอันดับต้นของประเทศแน่นอน ยิ่งอยู่กลางทุ่งนาด้วยนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ร้อนแห้งแล้ง แทบไม่มีดีเลยอ้าวครับ คือ ลังกุ้งกับลังแซลมอนแน่นอนที่มันต่างกันก็คือไซส์ขนาด แต่ว่าปัจจัยสำคัญก็คือการเก็บอุณหภูมิครับ ผมไม่ได้มาโจมตีใครนะ ผมพูดตามประสบการณ์ของผม ฟังเป็นแนวทางเพื่อเราไปปรับใช้ เพราะว่าผมอยู่บุรีรัมย์เมื่อก่อนผมปลูกลังกุ้งเลย แต่ทีนี้พอมาเจอหน้าร้อนในปีแรก อยู่ๆกรีนโอ๊กตายฟินเลรากเน่า อื่นๆค่อยๆตามมา ผมก็ไม่เข้าใจว่าของผมเป็นอะไร จนวันหนึ่งผมไม่ได้ลังนี้มา ผมไม่มีขายนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจะปลูกผมแนะนำเลยเป็นลังแซลมอน เพราะว่าสิ่งที่สำคัญไม่ใช่ว่ามันปลูก8ต้นได้ ดูนะของผมปลูก8ต้นนี่ต้นนี้อายุ40วัน แน่นเลยครับเรดโครอนนี่คือตัวทำยากเลย ปกติจะไม่ค่อยใหญ่ ฟินเล ดูครับ กรีนโครอนตัวนั้นใหญ่ง่ายอยู่ แต่ตัวนี้ยากสุดที่จะให้โต แต่ดูนะฝ่ามือผม ลังละ8ต้นก็แน่นแล้วครับ ของผมนะ นี่ครับ เพราะว่าลังแซลมอนเนี่ย เขาเก็บอุณหภูมิได้ดี คือวิธีการเนี่ย ผมไม่มีเครื่องแม้กระทั่งวัดอุณหภูมินะ วัดค่าน้ำวัดอุณหภูมิผมไม่มีประสบการณ์ล้วนๆครับตรงนี้ แนะนำเพื่อนๆจากประสบการณ์ คือเขาจะเก็บอุณหภูมิได้ดีมาก ในนี้เย็นมากเลย น้ำนี้จะเย็นมาก แต่ถ้าเป็นลังกุ้งเนี่ย เนื้อโฟมต่างกัน ถ้าอากาศร้อนเปรี้ยงอย่างบุรีรัมย์บ้านผมเนี่ย ที่ผมเคยปลูกอ่ะ อยู่ไม่ได้ครับหน้าร้อนมีโอกาสตายสูงตายเลยครับผมลองมาแล้วในส่วนของผมนะผมก็เลยเล่าให้ฟังแต่ก็เพื่อนๆบางที่ก็ปลูกได้ครับอย่างเช่นภาคใต้เขาจะมีลมทะเลอากาศจะไม่ร้อนโหดร้ายเหมือนภาคอีสานผมเพื่อนๆที่อยู่ฝั่ง ภาคเหนือ ก็จะมีภูเขา มีต้นไม้เยอะ อากาศก็จะไม่ร้อนโหดร้ายเหมือนภาคอีสานบ้านผมอาจจะใช้ลังกุ้งปลูกได้ตรงนี้ไม่ว่ากันแต่ว่าในส่วนของผมดูครับความแล้ง มันเขียวแค่ต้นฝรั่งกับไผ่ นอกนั้นก็ดูครับทุ่งนาแห้งแล้งเลยบุรีรัมย์ร้อนมากบอกเลยครับ นี่ผมก็ใช้ลัง แซลมอน 100% เลยตรงนี้จะช่วยได้ในส่วนตรงนี้ ไม่ให้ผักเขาเนี่ย รากเน่าตายได้ช่วยได้ในส่วนหนึ่งในระดับหนึ่งแต่ว่าปัญหารากเน่าเราจะปรับสภาพอากาศผักยังไงเดี๋ยวผมทำคลิปย่อยให้ดูวันนี้เลยมาแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆจะปลูก คิดจะปลูก ถ้าหาเป็นไปได้หาลังแซลมอนดีกว่าครับเพราะลังกุ้งผมที่เหลือเพื่อนๆจะถามเอ้าเคยปลูกลังกุ้งลังกุ้งอยู่ไหนผมให้คนอื่นหมดแล้ว ถ้าคนที่รู้จักผมเขาจะรู้ดีครับ แรกๆเมื่อก่อนมาเนี่ยลังกุ้งผมมีหลายร้อยลังครับใครมาผมให้ไปเลยเอาไปเลยครับพี่ผมไม่ปลูกหรอก พี่ไปปลูกได้ก็คือเอาไปมันปลูกได้ครับในบุรีรัมย์นะหน้าหนาวหน้าฝนปลูกได้อย่างเห็นเขาปลูกในกะละมังอะไรเนี่ยปลูกได้ครับแต่ถ้าเราจะปลูกให้มีรายได้เลยเนี่ย ผมว่าลังแซลมอนดีกว่า ดูครับผมเจาะ8รูกรีนโอ๊กผมเน้นๆแน่นๆนะฮะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูราก ผักที่จะตายเร็วสุดสำหรับหน้าแล้งเนี่ย เป็นฟินเลย์กับกรีนโอ๊กเนี่ยเขาจะไปก่อนเพื่อนเลย เนี่ยฮะผมก็เลยแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะปลูกผักสลัดไฮโดรน้ำนิ่งเนี่ย เราเริ่มต้นในเมื่อเราเสียเงินแล้ว เรายอมจ่ายแพงหน่อยครับ หาลังพวกนี้ เดี๋ยวลังพวกนี้หาได้จากไหนเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดู มันจะใช้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเยอะครับแต่ไม่เป็นไรเรียนรู้เป็นแนวทางได้ผมลองผิดลองถูกมาก่อนผมก็เลยอยากแนะนำเป็นประสบการณ์ของคนคนหนึ่งที่ผ่านมา ให้คนที่สนใจอยากจะทำตรงนี้ ได้ไปปรับปรุงไปเรียนรู้ไปปรับใช้ในส่วนของตัวเองเพราะคนที่ทำทีหลัง จะดีกว่าคนที่ทำแรกๆอย่างผมเพราะว่าเรียนรู้จากคนอื่นเอาไปปรับใช้เป็นประโยชน์มากครับสำหรับข้อมูลแบบนี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ